โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ได้
ก็ได้คืออะไรทำไมมันเหมือนไม่เต็มใจเลย พูดให้มันชัดค่อยชัดคำสิ
ก็ได้
ไม่ ไม่เอาก็ได้ก็เป็นที่รักค่ะ พูดมาแบบนี้จับโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
ดับพี่บุ้งดินทัดมา
เช็ค
พี่บุ้งดิ้งเล่นบอล
เช้าก็ไปเล่นมาแล้วเขาก็เสียไปอีก
แล้วเธอเสียไปเท่าไหร่ แล้วเธอไปเล่นทำไม
ก็ตอนแรกไม่ได้แล้วเขาไม่ยอมเลย
นั่นไง สมน้ำหน้า
อย่าบ่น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 
แม่บ่นละไม่คุยแล้วก็ได้นะไปแล้ว
เออมานี่เธอ มา เธอจะวิ่งไปถึงไหน
เขาจะไม่บ่นแล้วไงเธอรำคาญเขานี่นา
ไม่บ่นแล้วเหรอเอ้ยดีเลยโอเคเดี๋ยวเขาเธอจะวิ่งไปไหนเดี๋ยวเขาขับรถตามปะ
อืม
เออ <laughs> เขาล้อเล่นบ่นได้เขาล้อเล่นขึ้นมา ขึ้นมาเธอบ่นเขาเพราะว่าเธอ
สุดท้ายแล้วดูรู้ไหมสมคำว่าเธอซอสนี้
ไม่ก็เธอบ่นเพราะว่าเธอเป็นห่วงไงใช่ไหมล่ะเขารู้เขาแกล้งเธอเล่นเฉยๆขึ้นมา เขารู้ว่าเธอเป็นห่วงเธอไม่อยากให้เขาไปติดการพนัน แต่ว่าเขาจะไปเล่นอีก
น่ะ
เขาจะไม่เล่นอีกเขาเขาพูดผิดเขาจะไม่เล่นอีกแล้ว
พูดแล้วนะ
ได้
ถ้าเขาเห็นเธอเล่นน่ะ
แต่ถ้าตังค์เขาจะหมดมันก็ต้องไปลงทุนหน่อยหรือเปล่าเธอ
น่าเห็นไหมสุดท้ายแล้วเธอก็เธอก็พูดไปงั้นนะเพื่อเขาสบายใจแล้วเธอก็ทำดีเพื่ออะไรอ่ะ ไม่ต้องพูดให้เขาสบายใจหรอก
ไม่เล่นแล้วก็ได้ ถ้าเกิดเขาเล่นอีกเธอจะโกรธเขาใช่ไหม
ว่าเธอเล่นแล้วเธอก็เสียตังค์แล้วเธอก็งม
จะโกรธเขาเปล่า ก็มันเสียอย่างเดียวเลยไม่ให้งอมได้ไงอ่ะ ไม่มีได้บ้างเลยอ่ะ
ก็รู้อยู่ว่าเสียแล้วเล่นทำไมล่ะ
ไม่เจ้ามันโกงครับเขาเขาไม่ผิด เจ้ามันโกงเขา
ก็รู้อยู่ว่าเขาโกงแล้วไปเล่นเพื่อ ถูกไหม
ก็เผื่อมันจะได้บ้าง ไม่รู้
เห็นไหม น้องก็เลิกเล่นซะรู้อยู่
เลิกก็ได้ไม่เล่นละ
พูดแล้วนะแล้วไม่ต้องให้เห็นว่าเล่นถ้าเห็นว่าเล่นเมื่อไหร่ เดี๋ยวไม่คุยด้วย
แล้วไปดูอย่างเดียวได้ไหม ไปดูแบบคนอื่นเล่นอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เล่น
ดูใคร
ไปดูใครเขาเล่นเผื่อเขาได้เขาเสียก็
มันมีเหรอคงจะต้องไปดูอย่างเดียวอ่ะ
มีก็เข้าไปดูไงเขานี่ไง
ไม่เอาอ่ะ
เข้าไปดูก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ห้ามเด้าไปจนตรงนั้นน่ะ
แล้วอย่าง แล้วแล้วแล้วอย่างไปแลนด์ชมพูนี่นี่ได้ไหม
ไปได้แต่ไม่ใช่ต้องเท่าไปคาสิโน
โอเค โอเคโอเคโอเค
ปวดหัวกับคู่รักคู่นี้ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เออเขาจะไปเปลี่ยนชุด
โอ้ทำไมเราเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เธอยังเปลี่ยนเลยเอองอนละเมื่อเมื่อคืนก็คุยกันไปแล้วงอนละเปลี่ยนชุดหนีอ่ะ
เราก็ โทรฟังเขาบอกเขามีเด็บผง อย่างแรกเลยที่เขาเปลี่ยนเป็นชุดแดงเพราะว่าต้องฟาร์มโดมอย่างที่สองที่เปลี่ยนเป็นชุดนี้เพราะว่าเขามี
คือ หึ
พี่น้องฝาแฝดสองตรง
อือหือ
ใช่เขาเลยต้องเปลี่ยนชุด
ก็เลยเอาง่ายๆก็คือ
เขามีเหตุผลอ่ะ
ก็คือเปลี่ยนหนีเขาแหละเอาง่ายๆเพราะว่าใส่ใส่ชู่ใส่ใส่ชู่
ไม่หนี อะ ไปใส่ชุดตู้เลยไปงั้นน่ะ
ใส่ชู่ใส่ชู่เฮียอะไรว่าใส่คู่เขามันอันนี้ไง
เอาก็พาไปเปลี่ยนทู่ใหม่ไหมล่ะ
น่าน้อยใจว่ะ แต่เราก็ใส่คู่ด้วยไงเราก็ อยากให้มันแบบน่ารักน่ารักไง แต่อีกคนก็เปลี่ยนหนีอ่ะ
เปลี่ยนหนีอะไรบอกเหตุผลไปแล้วก็ยังบ่นอยู่นั่นนะ
แม่ง
โห ไม่ฟังอ่ะโห เข้าใจหรือเปล่า พูดอยู่เนี่ยเหตุผลก็ให้ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผล เขามีเหตุผลให้เธอตลอดแหละมีแต่เธออะ ที่ไม่มีเหตุผลอ่ะ
อ้ายมีเหตุผล เคยฟังปะ
มีแต่เธอแหละที่ไม่อยากใส่กับเขาอ่ะ
เฮ้อถ้าเขาไม่อยากใส่เขาเปลี่ยนไปละ
เขาใส่ชุดนี้ได้ไหม
ทำดีๆทำดี
เขาอยากใส่
ๆทำดีๆทำดี
ชุดนี้ล่ะครับ
ๆไม่เอา
ทำไมล่ะครับ
เธอทำดีๆเธอมันโป๊ไม่เอาไม่ให้ใส่อ่ะ
นี่ไงครับ
อ่าชุดนี้ก็ได้
น่ารักไหมครับ
น่ารักครับ
เฮ้ยมีหมีแพนด้าด้วยอ่ะ
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
ชอบหมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก น่ารักไหมเธอ
ไหนดูสิเธอหมุนหน่อยเธอหมุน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 
ได้เห็นยัง
เธอใส่กางเกงหรือเปล่า
ไม่ใส่
เออใส่กางเกงด้วยไม่เอา
ใส่แล้วใส่แล้วใส่กางเกงนะกางเกงใน
โอเค ได้ฮะไม่ได้ต้องใส่กางเกงด้วย
ก็กางเกงในไงครับ
ไม่ได้มันต้องมีกางเกงอีกกางเกงนึง
เพราะว่าสีไหนสวย
สีขาวเขาชอบสีขาว
แต่เขาชอบสีดำ
ใส่สีชมพูไหม
เออเขาว่าสีชมพูก็สวยนะ เนี่ยมันน่ารักดีอ่ะเอาสีชมพู เธอว่าเขาใส่หมวกอะไรสวย
เพราะว่าไม่ต้องใส่หมวกน่ารักอยู่แล้ว
เหรอ
ติดกิ๊บเอาก็ได้มั้งเธอเขาว่า
ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนชุดดีกว่า
อ้าว เธอเคยดูปอบุญจินปะเดี๋ยวเขาจะแต่งตัวเป็นปอบุญจิน
ฉันจะแต่งเพื่อ เธอทำทำไม
Airdrop has been unfastened.
วีน่ารักไหมครับ
น่ารักครับที่รักเขาน่ารักที่สุดเลย
อันนี้น่ารักไหมครับ น่ะ
น่ารัก เธอป้าเสร็จละ
ขอร้องว่ะ ดูไอ้เคปมันแต่งตัวดี
เปาบุญจิ้น อยากกินจันเจ้า
โอ๊ย
เธอเปลี่ยนชุดเธอ เธอ
อ๋ออันนี้มันไม่น่ารักตรงไหนอ่ะ
ไม่เอา
ก็ครอบครัวเขาเป็นคนจีน
เพราะความเป็นตรงจริงเหรอ
ใช่คงจริงอ่ะมาหากินอยู่ในเมืองไทยอ่ะ เปลี่ยนก็ได้ มันไม่มีชุดหน้าใส่เลยวู้
แล้วชุดที่เธอใส่มันน่าใส่เหรอ
หน้าใส่ดีนะเขาอะ
อ่านั้นเธอใส่ก็ได้ ดีเหมือนกันใส่ไปเลยอย่างนั้นน่ะ จะได้ไม่ต้องมีคนมามอง
อ้าว แล้วเอาจริงด้วย แค่นั้นแหละ ว่าคนมันน่าจะมองเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า
เขาว่าว่างั้นน่ะ มันคือสร้อยคอ
ว่าชอบลื้อนะครับ
ฮะ
บอกชอบ แบบคนจีนไง
ว่าซอกลื้อเหรอ
ใช่ชอบลื้ออะ ชอบรื้อของอะ
เออ แล้วแต่เธอเถอะ
อายว่ะเขาไม่ใส่แล้วเปลี่ยนดีกว่า <chuckles> เธออายไหมถ้าเกิดเขาแต่งตัวแบบเนี้ย
เขาไม่เคยอายใครหรอก เขาดีใจด้วยซ้ำที่มีเธออยู่ข้างๆ
เธออายใครไหมอ่ะที่เป็นแฟนฉันน่ะ เอ้ยยังไม่ได้เป็นนี่หว่า แต่ก็อยากเป็นอยู่
อีเหี้ย ไอ้ที่เค มันทำตัวดีๆไม่เป็นเหรอวะ ขอร้องว่ะ มันจะ
เธอบอกไหนน่ารัก อันนี้น่ารักไหม
อันนี้ก็น่ารักเธอลองดูหลายๆอันไหม เผื่อมีอันน่ารักกว่านี้
อันนี้อ่ะ
มีสีอื่นหรือเปล่า
นี่ สีขาว
เอาสีแรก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 
อันนี้เหรอ
ใช่
เขาไม่เอาเขาไม่ชอบ
ถามเพื่ออะไร ถามเพื่ออะไร เออ
ดูดู ทำไมอ่ะ
อ๋อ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 เขาขอโทษครับ
อื มเจ็บ
เขาเป่าให้เอาไหม
เบา เบาเลย
เป็นไงหายไหมหายหรือยัง
เบาก่อนยังไม่เป่าเลย
หายหรือยัง หายแล้วอ่ะเธอหายไปเลยอ่ะ หายหรือยังเธอ
วิเธอชิสุดเธอหันหน้าเสื้อมาดิ เธอเขาหายแล้ว วิ เขามีเสื้อนี้ด้วยของผู้หญิงอ่ะ เนี่ย เนี่ย เหมือนไหม
เขาเปลี่ยนลายกันมีลายเดียวกันหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีใช่
มันน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเธอเธอใส่ผิดตัว
มีอีกเหรอ
มี
หนึ่งนะ
วิ เสื้อนี้น่ารักอ่ะมันโป๊หรือเปล่าเธอ
ไม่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 มันโป๊เธอไม่เอา
เธอห่วงเขาเหรอ
ไม่ไม่มันโป๊ไม่ไม่ไม่ให้ใส่
มันโป๊ตรงไหน
มันไม่โป๊ตรงไหนอะดูดิมันโชว์นงโชว์เนินโชว์สะดุ้งสะดือน่ะ ไม่เอา
นี่ไงเมื่อกี้เปล่า
ไหน อันไหนอันนี้เหรอ มันไม่มีอ่ะ
เนี่ยเป็นหมาเนี่ย
ไหนวะ ไม่มี มีแต่ตัวเนี้ย
ทำไมเขาทำไม่เหมือนกันอันนี้ได้ไหมครับ เนี่ย
อืมใส่ไปเลยไม่พูดละ
โอด้าไม่สาวก็ได้
ก็ใส่อันที่มันไม่โป๊น่ะอันนี้มันโป๊อันเมื่อกี้มันโป๊
โอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ
วิพี่โก ขอบคุณสิบกิฟซ้ำครับขอบคุณครับพี่ ทุกคนแฮชแท็กชื่อพี่โกหน่อย
โอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ
เธอเนี่ย
งุยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ งุยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ ขอบคุณสิบ gift sub ครับ งุยขอบคุณที่
เธอหรือเราใส่ชุดนอนแม้เนี่ย เธอเนี่ย เธอ แม่งมืออีกแล้ว
ฮะ
เนี่ย
ชุดนอนเหรอ
ใช่ ไม่เอาดีกว่า
เอ้า ไม่เอาจะใส่ชุดนอน
เธอใส่เลยเขาไม่ใส่
เอองั้นเขาก็ไม่ใส่ละ
อ้าวเขาใส่ด้วยอ่ะ
อืมไม่เอาไม่อยากใส่ละ
เอา
ชวนใส่แล้วพอจะใส่ก็ไม่ยอมใส่
เขาใส่
ใส่หน้าเธอก่อนเลยอื
<laughs>
ม
เนี่ยสีชมพูเหมือนดาว ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะป้าดู ป๊าป๊าดู วิเธอใส่เสื้ออะไรอะแบบนั้นอะ เหมือนของผู้หญิงจะมีด้วยนะ แต่เขาชอบอันนี้มากกว่าเธอ เธอเนี่ย
เธอนี่เขาจะใส่ชุดนี้
<laughs> เหี้ยแต่ละชุดของมันอะ ขอร้องกูว่ะ <laughs>
นี่ไงเธอชุดทู เห็นไหม
เธอเปลี่ยนกางเกงใส่กางเกงดีๆดิเฮ้ย
เดี๋ยวสุ่มมาแจกใหม่แหมใจดีเนาะ ใจดีจังเลยค่ะพี่ ขอสักร้อยกิฟต์ซับได้ไหมคะ
นี่เธอลองใส่เสื้อเนี่ย แล้วก็ไปเล่นนะ บอกเลย กินหมดโต๊ะ
โดนกินนะดิไม่ว่า
<laughs> หาชุดไม่ได้สักทีเนี่ย
ต้องแก้ผ้าไปเล่นแล้วมั้ง
เฮ้ยเธอเขาใส่ชุดนี้สวยไหม
มึงใส่เหอะใส่เลยไม่ต้องถามเขาละ ใส่เลย
แล้วไม่ใส่นะ
<laughs> ไม่ได้ออกจากร้านแล้วเนี่ยจะใส่อะไรดีวะ
มันอ่านว่าอะไรอ่ะเธอ
อ่านอะไรอ่ะ
เนี่ยในฮูดเขามันเขียนว่า
เขาอ่านไม่ออกอ่ะเธอ เขาโง่อ่ะ
<laughs> อันนี้มันมีคู่ป่ะทุกคน
เฮ้ยเธอผู้ชายมีบ้าแบบเนี้ย
ไม่มีอ่ะเขาหาหมดแล้ว
เฮ้ยอันนี้น่ารักใส่อันนี้ดีกว่า
เขาว่าเขาต้องหาทำงานทำการบ้างแล้ว
ไม่ต้องทำ
เขาไม่มีตังค์แล้วเธอเขาต้องไปหา
เธอกระเป๋าอะไร
no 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 no
เธอจะทำอะไร
อะไร ไม่รู้เขาว่าเขาต้องหาทำงานทำการบ้างแล้วเพราะว่าเขาไม่มีตังค์
แล้วเธอจะทำงานอะไร
เลี้ยงวัวเก็บเห็ด ขึ้นเกาะ เขาเป็นเซียนเลี้ยงวัวเลยนะเว้ยเธอ
เธอนะเลี้ยงวัว
ใช่ เขากับวัวนี่ เพื่อนสีกันเลย มีวัว ต้องมีเคป
ไม่เอา ไม่ให้ไป
ไม่เอาแล้วเขาจะเอาอะไรกินถ้าแม่เขาทำงานเขาจะเอาอะไรกิน
เขาเลี้ยงเอง
ไม่เอา
<laughs> ดูเก็บแต่งตัว
เธอขึ้นไม่ได้อ่ะ
นึกออกแล้วอ่ะ
วิเดี๋ยวเดี๋ยวมาเขาไม่ใส่โดแป๊บลืมใส่โดแดง
เธอหมวกเธอหมวกเธอมันขึ้น
รู้หลังคาด้วยเธอ
เธอไม่เปลี่ยนหมวกเหรอ
ไม่เอาเขาจะใส่หมวกนี้ ปอบุญจิ้น เธอลองเอาหน้าปอบุญจิ้นมาเทียบกับหน้าเขาดิ
มา
แฝดกันจะชัด